ยกมือเลย
สา
สาธุ
ธุ
สาธ
สาธุ
สาธุ
ไม่ค่ะ
ใครยังไม่เคยเห็นหน้าตาองค์จริงของท่านนะคะรูปนี้เหมือนมากเลยเจ้าค่ะ
ดูแววตาท่านมีพลังมากเลยค่ะ
เหมือนมีชีวิตจริงๆค่ะแม่วัน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะเราสัมผัสได้เช่นนั้นนะคะ
ขนลุกเลยเนี่ย
เกิดมาก็ยอมรับนะคะว่าแม่วันเพิ่งได้เห็นรูปเหมือนท่านนี้ก็คือครั้งแรกเช่นกันที่ณวัดโพแตงเหนือนี่แหละค่ะ
เช่นกันค่ะเหมือนกันค่ะ
เป็นบุญพานำได้ได้มาเจออะไรที่ยังไม่เคยเจอก็ได้เจอนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะ อะไรที่ไม่ได้รู้ก็ได้รู้ได้เห็นนะคะหรือว่าครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งท่านยังประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะคะวัดโพแตงเหนือนะคะ
ใช่
เราจะอัญเชิญท่านมาเป็นประธานนะคะร่วมในงานกับพวกเราด้วยนะคะเป็นพลัง
แววตาท่านเหมือนมีชีวิตนะคะดูเมตตามากเลยค่ะ
นะคะฝีปากท่านแย้มพระสวนนิดๆนะคะ น้ำหนักคงจะเยอะมากนะคะต้องใช้คุณพ่อนะคะเกือบสิบท่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขลังไหมคะ ขลังไหม
ขลังมากค่ะ
ไม่ใช่ครั้งอย่างเดียวมีพลังด้วยค่ะนะคะ
นี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้พวกเรานะคะถ้าได้อยู่ในร่วมพิธีในวันนี้พวกเรานะคะจะมีความสุขความเจริญจะได้รับพลังจากจักรวาลเลยค่ะ นะคะวันนี้จะเป็นวันที่เปิดพลังของจักรวาลลงมาและเป็นพลังแห่งการกตัญญูนะคะที่เราจะได้ตอบแทนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และบุคคลหรือว่าท่านใดที่ท่านมีนะคะมีบุญคุณต่อเรา
ค่ะ
บุญคุณต่อแผ่นดินที่ท่านได้เสียสละร่างกายชีวิตเพื่อกอบกู้เอกราชให้กับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
และเราจะไม่ได้มีแต่ว่านะคะพระมหากษัตริย์แต่เราจะมีชาติและศาสนาควบคู่กันนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าเรามีชาติไม่มีศาสนาก็อยู่ลำบาก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรามีพระกษัตริย์แล้วแต่เราไม่มีศาสนาเราก็อยู่ลำบากเช่นกันนะคะอันนี้เราถึงได้จะมีพร้อมทั้งสามองค์กรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นสถาบันหลักของชาติค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะทุกท่านกราบนมัสการค่ะ
กราบ